สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายสัปดาห์นะครับ ประจำสัปดาห์ที่วันที่ สิบหก ตุลาคมไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม นะว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยในช่วงสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ จะมีดวงดาวอะไรซึ่งโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบ้าง ก็จะมีดาวพระอังคารย้ายวันที่ สิบหก ตุลาคม หกเจ็ด เวลา เจ็ดโมงเจ็ดนาที นะครับ เอ่อ ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกนะครับ ตำแหน่งเป็นปราเกษตรนะ ต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์ย้าย สิบเจ็ด ตุลาคม หกเจ็ด เวลา สี่ทุ่มห้าสิบเจ็ด นาที นะครับ อาทิตย์นี้ก็ย้ายเข้าสู่ราศีตุล นะ ตามด้วยดาวอังคารเดินมนนะครับ สิบเก้า ตุลาคม หกเจ็ด เวลา แปดโมงหกนาที อังคารเข้าสู่ราศีกรกฎตำแหน่งเป็นนิจ นะครับ แล้วก็ตามด้วยดาวพระพุธเดินมนนะ ยี่สิบสี่ ตุลาคม หกเจ็ด นะครับ หลายคนก็รอคอย นะ สี่ทุ่มสี่สิบห้านาทีพุธนี้เข้าสู่ อ่า ราศีพิจิกนะครับ ในดวงชะตา นะ เอ่อ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดต่อมาดูดวงชะตาเสริมดวงนะครับ เอ่อ เทียนอีกคุยนาง แล้วก็มาดูฮวงจุ้ยออนไลน์กับอาจารย์เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เอ่อ ลูกศิษย์ที่อยู่ประเทศอเมริกา นะ คุณแสงโสมเฮงสกุลนะครับ ได้ส่ง coffee กาแฟจากอเมริกามาให้อาจารย์ โอ้โห สตาร์บัคซะด้วยนะ อร่อยอร่อยนะครับ ก็ขอให้ร่ำรวยประสบความสำเร็จ ถูกลอตโต้รางวัลที่หนึ่งในงวดนี้เลยไม่กี่วันเนี่ย เอาไปเลยครับ ร้อยล้านพันล้านประสบความสำเร็จนะ เออ ลุยๆๆๆเออ แบบนี้ไม่ได้ต้องสวดสวดโกปีให้อย่างอร่อยอร่อย เออ อือหือ อือหือ โอ้ยเข้มข้น โอ้ย ห่อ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  <laughs> นะครับ เอ่อ มันคือความสุข ความสุขความทุกข์อยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่จิตใจครับ นะ เพราะฉะนั้นสุขก็หนอ ทุกข์ก็หนอ เจ็บป่วยก็หนอ เพราะฉะนั้นพยายามเอาใช้ธรรมะข่มใจเข้าไว้ดีที่สุด นะครับ ก็ให้คุณเนี่ยใช้หลักธรรมศีลห้าข้อพอ คุณไม่ต้องเลิศเลอ perfect ไม่ต้องไปใช้กระโถนมานู่นนี่นั่นเนี่ย ปัญญาอ่อน เออ เห็นว่าคนเขาไปฟังแล้วเขานู่นนี่นั่นเนี่ยนะ เขาบอกเฮ้ยมันไม่ใช่เว้ยตื่นไม่จริง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคนราศีธนูเนี่ย ดาวพฤหัสบดีเนี่ยคุณยังยังเป็นอาริอยู่ เพราะฉะนั้นนะคิดอ่านต่างๆเนี่ยก็ต้องรอบคอบให้มากการเรียนการสอบการแข่งขันยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จ มีบางคนสอบไม่ผ่านก็มีเนี่ยที่มาดูดวงชะตาอาจารย์เหนื่อยอ่านแล้วไม่เข้าใจ นะ หรือการเรียนช่วงนี้ตก นะครับเพราะฉะนั้นก็อดทนนะคนที่กำลังอยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียน นะครับอิทธิพลดาวที่จะย้ายดวงแรกเสริฐเนี่ยคือดาวพระศุกร์ จะย้ายสิบหกตุลาคมหกเจ็ดเนี่ยที่ผ่านมานะครับศุกร์ไปไหนศุกร์ก็เข้าสู่ราศีพิจิก ในภพอาริ วินาศอาริความเสียหายวิ่งเข้าหาอาริ นะครับความเสียหายไม่ได้ส่งผลกระทบต่อคุณนะ ในดวงชะตามากนักแต่ดาวศุกร์เสียความรักไม่ดี พฤหัสก็ไม่ดีอยู่เนี่ยความก็ไม่ดีใหญ่ เพราะฉะนั้นก็อยู่เฉยๆยังไม่ต้องไปดิ้นทุรนทุรายในเรื่องของความรัก นะตั้งใจในการทำงานเข้าไว้ดีที่สุด นะครับในช่วงนี้ปุตตะเป็นอริดวงบางคนมีเกณฑ์การผ่าคลอด นะครับเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพของตัวของคุณเองพยายามใกล้ชิดหมอเข้าไว้ นะครับเออที่มีเครื่องมือครบๆนะหมอดีๆหน่อยไม่ใช่หมอกระเป๋าหิ้วไปหิ้วมาไม่ไหวนะ เออมาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระอาทิตย์ในดวงชะตาอาทิตย์เนี่ยก็ย้ายสิบเจ็ดตุลาวันนี้สี่ทุ่มคุณรอเนี่ยสี่ทุ่มสี่ทุ่มเนี่ย เกือบ เกือบห้าทุ่มอะ <coughs> นะตีละห้าทุ่มไหม ในดวงชะตาอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ปุตตะ นะครับสหัสชาปุตตะเพื่อนฝูงสังคมมีเกณฑ์การปรุงเสริมเติมแต่ง ซื้อเสื้อผงเสื้อผ้ามาแต่งมาโชว์อะไรพวกนี้ ในระดับหนึ่งมาอวด นะครับเออในดวงชะตาของคุณ ดาวต่อมาก็คือดาวอังคารมนสิบเก้าตุลาคมหกเจ็ดนะ อังคารเนี่ยเป็นดาวลาภะและเป็นดาวเจริญภพอาลี ดวงคุณมีโอกาสมีเงินมีโชคลาภ ลาภะกระดุมพระคุณจะได้โชคลาภการเงินเป็นส่วนใหญ่ในระดับหนึ่ง แล้วก็ดวงชะตาอาลีอุปสรรคปัญหานำเงินมาให้ เอออุปสรรคเรียกให้มันรีบๆมา จะเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณ นะครับพูดถึงดาวต่อมาก็คือดาวพุธพุธนี้ก็มนเหมือนกันยี่สิบสี่ตุลาคมหกเจ็ด มุนไปเป็นมนไปเป็นอาลีนะ ในดวงตนุอาลี มักมีอุปสรรค นะครับหรือคุณอาจจะเป็นคนที่กวนๆไปบ้าง นะหรือถ้าไม่ใช่อย่างนั้นระวังการขับรถ นะเฉี่ยวชนต่างๆบางทีถ้าคุณอาจจะไม่ได้ชนเขา <laughs> คนคนอื่นอาจจะมาชนคุณมาเพราะฉะนั้นต้องมีสตินิดหนึ่งระวัง พุธเป็นอริระวังคำพูด นะครับแล้วคุณอาจจะอยู่บ้านไม่ค่อยติดมีเกณฑ์การเดินทางด้วยนะครับ เอ่อขับรถขับลาก็ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะชาวราศีเมถุน นะครับเพราะฉะนั้นดวงดาวซึ่งโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเนี่ยดาวพระราหูเป็นดาวเจริญภพกัมมะ ในสัปดาห์นี้คุณจะมีเรื่องผิดหวังเสียใจ การงานอาจจะมีความทุกข์อกทุกข์ใจ นะครับ ส่วนด้านการเงินก็ยังถือว่าเรื่อยๆนะครับ ในดวงชะตาดาวจันทร์เป็นดาวที่เดินเร็ว ในเรื่องของการใช้จ่าย ในเรื่องของความรักเนี่ยก็ให้อิสระซึ่งกันและกัน นะครับ ยังไม่ค่อยที่จะแสดงความชัดเจนสักเท่าไหร่ ชาวราศีเมถุนคุณจำไว้เลยเรื่องความรักของคุณต้องปีหน้า ปีหน้าตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาท่องไว้เลยของคุณนะ สิบสาม พฤษภาเป็นต้นไปเนี่ย นะครับ ประมาณ ช่วงห้าทุ่มตีสักสิบสี่ไปเลย ตื่นเช้ามาอย่างมีความสุขนะ สิบสี่ พฤษภาไป คือดวงชะตาของคุณจะมีสิ่งที่ดี มีเกณฑ์การเริ่มต้นนับหนึ่ง ในเรื่องของการสร้างฐานะทางการทำงาน การสร้างครอบครัว ให้มีความมั่นคงที่ดีขึ้น คุณค่อยตัดสินใจในเรื่องของความรักปีหน้า เพราะโอกาสช่วงนี้โอกาสฟ้าปิด มันยังไม่เปิด มันยังไม่ค่อยราบรื่น เพราะฉะนั้นค่อยเป็นค่อยไป ในการใช้ชีวิตให้ใช้ชีวิตแบบ แบบลับๆดารานะ <laughs> ถูกไหม เออ มัน ถ้าคุณเปิดเผย โอ้โห ความวินาศเกิดทันทีครับ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไม่ต้องรีบร้อน ปีหน้าจะดีที่สุด เปิดตัวให้เต็มที่ไปเลย ในเรื่องของความรักว่าคุณจะตัดสินใจจะรักไม่รัก อันนั้นนะถ้าคุณตัดสินใจช่วงนั้นนะ เป็นผลดีของชาวราศีเมถุนนะครับ โอเค นี่ครบแล้วในดวงชะตานะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมาก สวัสดีครับ